เรียนท่านอนุคณาจารย์ทุกท่านนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของวิศวกรรมเครื่องกลนะครับซึ่งตามระเบียบองค์ความรู้ 2562 นี้เราให้สิทธิ์หรือให้อิสระของสถาบันการศึกษาในการจะ ปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรนะครับวิชาต่างๆนะครับ มีอิสระที่จะทำนะครับนะเพียงแต่เรากำหนดตามองค์ความรู้เท่านั้นเองนะครับมันไม่ได้กำหนดจำนวนหน่วยกิตไม่ได้กำหนดตัว วิชาต่างๆด้วยแล้วผมขออนุญาต เน้นอีกสัก2ประโยคนะครับก็คือในเรื่ององค์ความรู้นะครับ องค์ความรู้สามารถเคลมได้หลายวิชานะครับนะไม่จำเป็นจะต้องว่าตรงกับวิชานั้นๆนะครับเนาะแล้วก็ในหลายวิชาเนี่ยสามารถ ในหนึ่งวิชาเนี่ยสามารถเคลมได้หลายองค์ความรู้แต่ขออนุญาตจัดสัดส่วนให้หน่อยนะครับว่าเคลมไปแล้วสักกี่เปอร์เซ็นต์หรือสักกี่หน่วยกิตทำนองนี้นะครับของเครื่องกลนะครับก็ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับของเครื่องกลก็ จะเริ่มเหมือนกันนะครับนะมีอยู่3ส่วนนะครับส่วนที่เป็นองค์ความรู้พื้นฐานวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นะครับนะก็เริ่มต้นด้วยคณิตศาสตร์นะครับนะซึ่งแต่เดิมเราก็คงเทียบไว้ ในวิชาแคลคูลัส1 2 3นะครับทำนองนั้นนะครับ แต่ก็มีหลายสาขาที่มีหลายสถาบันที่พยายาม ทำให้เป็นเฉพาะด้านหรือเฉพาะเรื่องหรือเพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของหลักสูตรนั้นๆนะครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนชื่อวิชานะครับนะเป็นคณิตศาสตร์เพื่อวิศวกรรมเครื่องกลอันนี้ก็เคยมีเหมือนกันนะครับนะหรือ ท่านจะคิดว่าจะ condense วิชาคณิตศาสตร์นะครับให้เหลือ2ตัวหรืออะไรทำนองนี้นะครับก็ทำได้นะครับไม่มีปัญหานะครับเพียงแต่ท่านต้องไป condense เนื้อหาไม่งั้นเนื้อหาท่านจะหายไปนะครับแล้วผมก็อยากจะแนะนำว่าควรจะต้องเปลี่ยนชื่อด้วยเพราะมันไม่ใช่แคลคูลัส1 2 3แล้วนะครับอาจจะเป็นMathematics for Mechanical Engineer 1อะไรทำนองนี้นะครับนะท่านก็ condense ไปก็ควรจะเปลี่ยนชื่อและเปลี่ยนรหัสด้วยนะครับทำนองนี้นะครับ ฟิสิกส์ก็เหมือนกันนะครับนะฟิสิกส์เราก็ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องกี่หน่วยกิตหรือกี่วิชานะครับนะทำนองนี้นะครับ แต่ว่าอย่างที่เราทราบกันนะครับในเนื้อหาฟิสิกส์เนี่ย จะมี ฟิสิกส์2นี่จะมีส่วนของไฟฟ้าค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วเนี่ยบัณฑิตเครื่องกล นะครับไม่ว่าจะสมัยเดิมหรือสมัยใหม่ก็ตามเนี่ยควรจะต้องมีความรู้ทางไฟฟ้าด้วย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพวกเรา condense นะครับวิชาฟิสิกส์นะครับก็อย่าลืมว่าในฟิสิกส์2มีไฟฟ้าด้วยก็ควรจะต้องเติมเข้ามานะครับนะเคมีก็เหมือนเดิมครับเคมีก็เหมือนเดิมนะครับก็เป็น ท่านก็สามารถเคลมวิชาเคมีได้นะครับนะ ก็ครับถัดไปนะครับเป็นส่วนที่2นะครับ ก็จะเป็นส่วนของพื้นฐานองค์ความรู้ทางด้านพื้นฐาน วิศวกรรมนะครับซึ่ง ใกล้เคียงกันทุกสาขานะครับแต่เนื่องจากตอนนี้เราให้อิสระในแต่ละสาขาแล้วก็ขออนุญาต เป็นแบ่งออกเป็น5กลุ่มนะครับของเครื่องกลนะครับก็เริ่มต้นด้วยพื้นฐานทางด้าน ออกแบบนะครับซึ่งแน่นอนก็จะเริ่มตั้งแต่เขียนแบบเลยนะครับเขียนแบบผมแนะนำอย่างนี้นะครับทางเขียนแบบซึ่งเราอาจจะดูแลสาขาอื่นด้วยนะครับ เขียนแบบนี้ควรจะ รวมนะครับ ควรจะรวมการเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์อยู่ใน drawing หนึ่งนี้ซะเลยนะครับนะเนื่องจากว่ามันจะมีวิชาต่อยอดข้างหน้านะครับซึ่ง จะเป็นอย่างเช่นวิชา Computer Aided Engineering หรือ Computer Aided Design นะครับพวกนี้นะครับก็ควรจะเป็น สอนอยู่ในหมายถึงว่าพื้นฐานทางการเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์ควรจะรวมอยู่ในนี้แล้วนะครับแล้วก็ ข้างหน้าในวิชาปี3ปี4เนี่ยอาจจะมีวิชา BIM อยู่ด้วยนะครับเพราะนั้นก็ควรจะต้อง เก็บอยู่ใน drawing หนึ่งนี้สำหรับเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์ไปด้วยเลยนะครับ ส่วนที่2ก็จะเป็นstatic dynamic นะครับ พวกเราคงทราบนะครับว่าทางเครื่องกลเนี่ยจำเป็นต้องใช้ dynamics นะครับนะแต่ก่อน วิชารวมอาจจะไม่มี dynamics แต่ว่าของเครื่องกลจำเป็นต้องใช้เพราะเราต้องดูเรื่องเกี่ยวกับ งานที่เคลื่อนที่ด้วยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องมีนะครับแล้วผมแนะนำว่าควรจะแยกวิชานะครับหรือใครจะ ทำเป็น static and dynamic ก็ไม่ว่ากันหรือใครจะอยู่รวมอยู่ในเครื่องกล วิศวกรรมเครื่องจักรกลหรืออะไรพวกนี้ก็เคลมได้เหมือนกันนะครับนะจะเป็นกลศาสตร์ช่างวิชาเดียวก็ได้แต่ท่านต้องมี dynamic ด้วยนะครับสำหรับเครื่องกลนะครับควรจะต้องมีเนื้อหาด้วยนะครับ ส่วนถัดไปก็จะเป็นprocess นะครับ mechanical engineering process นะครับถ้าท่านจะเคลมวิชา manufacturing process เหมือนเดิมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรือท่านจะเป็นชื่ออื่นๆที่เกี่ยวกับ process การผลิต นะครับหรือถ้าจะเน้นการผลิตท่านจะมีตัว2ตัว3ก็แล้วแต่นะครับ ในกลุ่มที่2นะครับ ต่อไปกลุ่มที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับดิจิตอลนะครับนะเราคง ไม่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าสมัยใหม่จะเป็นเรื่องของดิจิตอลนะครับเป็นเรื่องของ smart ต่างๆนะครับซึ่ง ทางเครื่องกลก็เตรียมไว้เลยนะครับว่า ควรจะต้องมีวิชาทางดิจิตอลแล้วนะครับนะบางสถาบันอาจจะเคลมอยู่ในพื้นฐานดิจิตอลอยู่ใน วิชา Gen 1 นะครับก็สามารถทำได้แต่ถ้าท่านเคลมในวิชา Gen 1 เนี่ย ซึ่งสถาบันอาจจะมีนะครับให้เราไปสามารถไปช็อปได้นะครับนะก็จำเป็นต้องเป็นวิชาบังคับนะครับเพราะองค์ความรู้เราบอกว่าเป็นต้องเรียนนะครับนะถึงจะเป็นวิชา Gen 1 ที่จะไปช็อปได้ก็ตามนะครับ ในกลุ่มถัดไปนะครับในกลุ่มถัดไปนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่3นะครับก็จะเป็น พื้นฐานทางความร้อนและของไหลนะครับ thermofluid นะครับนะก็อย่างที่สำหรับเครื่องกลเป็นวิชา core ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นควรจะแยกกันนะครับ thermodynamics กับ fluid mechanics นะครับควรจะแยกกันนะครับ ถึงเราจะบริการสาขาอื่น ที่เป็น thermofluid วิชารวมก็ตามนะครับนะแต่เนื่องจากเป็น core ของเรานะครับนะควรจะเรียนแยกนะครับ material กลุ่มที่ 4 นะครับ เป็นกลุ่ม material นะครับ ก็จะเป็น engineering material เหมือนเดิมนะครับ เป็นวัสดุนะครับนะซึ่งเราจำเป็นต้องใช้นะครับ ทางเครื่องกลจำเป็นต้องใช้นะครับ วิชา solid mechanics นะครับ วิชา solid mechanics เนี่ยก็ สมัยใหม่อาจจะเรียกว่า mechanic of material นะครับ ซึ่งสมัยเดิมอาจจะเรียกว่า strength of material ก็ได้ทั้งคู่นะครับนะท่านจะปรับไม่ปรับก็แล้วแต่นะครับแล้วเคลมได้ทั้งคู่ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ จะใช้วิชาเดิมหรือจะใช้วิชาใหม่ หรือจะ mix กันใหม่ก็ได้แล้วแต่บางคนอาจจะเรียก ชื่อต่างกันไปนะครับ แต่ควรจะมีเป็นองค์ความรู้ทางด้านวัสดุนะครับ กับความแข็งแรงทางวัสดุนะครับ เรามีเพิ่มขึ้นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มที่ 5 นะครับนะเป็นวิชา ชีวานามัยความปลอดภัย แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งจริงๆวิศวกรทุกคนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นสาขาใดก็ตามเนี่ยควรจะต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่องนี้ไว้อยู่นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเป็นเรื่องสำคัญเวลาเราทำงานที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมหรืออยู่ภายนอกก็ตามนะครับ ในการก่อสร้างอะไรก็จะมีเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็อยากจะให้มีความรู้ มีองค์ความรู้ในเรื่องพวกนี้นะครับนะ ภาษาอังกฤษอาจจะพวกเราอาจจะพบว่าใน มืออาชีพทั้งหลายจะพบคำว่า SHE SHE นะครับ ซึ่งสามารถเคลมได้นะครับ หรือท่านจะสร้างวิชาใหม่เลยสำหรับชีวานามัย นะครับ เราก็ไม่ว่าอะไรนะครับ หรือท่านจะเคลมอยู่ใน Mechanic Lab ก็ได้นะครับนะเพราะเวลาปฏิบัติงานในห้องปฏิบัติงานเราคงจะต้องมีระเบียบวินัยนะครับ มีเรื่องความปลอดภัยคงต้องสอนเด็กไว้ก่อนว่าเวลาอยู่ใน shop จะต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยอะไรบ้างนะครับนะเครื่องจักรที่หมุนหมุนหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยเชิงไฟฟ้าก็ตามนะครับนะเรื่องเราสอนอยู่ในแลบก่อนที่จะเข้าแลบอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะเคลมด้วยวิชาแลบก็ไม่ได้ว่าอะไรหรือท่านจะเริ่ม อยู่ในวิชา introduction หรืออยู่ในวิชาที่สร้างใหม่ก็ได้นะครับก็จะเป็น ส่วนของวิชาพื้นฐานวิศวกรรมนะครับ ในส่วนที่3นะครับ ในส่วนที่ 3 ก็จะเป็นองค์ความรู้นะครับ เฉพาะทาง ของทางวิศวกรรมเครื่องกลนะครับนะก็จะแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มเหมือนกันนะครับ กลุ่มแรกก็จะเป็น Machinery นะครับ ก็คงจะเคลมวิชาเดิมๆนะครับ ก็คงจะเป็น Machinery แต่แน่นอนก็อาจจะเป็น Machinery ทางด้านเกษตรทางด้าน อื่นๆนะครับ ได้เหมือนกันนะครับนะก็แล้วแต่ว่าท่านอยากจะ เกียร์ หลักสูตรไปทางไหนหรือจะเป็นเน้นอะไรนะครับนะบางหลักสูตรอาจจะเน้นไปทางเครื่องจักรกลบางหลักสูตรอาจจะเน้นไปทางเครื่องปรับอากาศอะไรพวกนี้ก็สามารถเน้นได้นะครับ ส่วนที่2ก็จะเป็นส่วนของดีไซน์นะครับ Machine Design นะครับ นะก็เคลมได้นะครับเป็น Machine Design นะครับแต่สำหรับ สาขาแขนงต่างๆนะครับที่จะขอใบอนุญาตเครื่องกลนะท่านอาจจะเป็น เช่นอากาศยานท่านอาจจะเป็น Aircraft Design Ship Design อะไรนี้ได้เหมือนกันนะครับนะก็อยู่ในวิชาดีไซน์ทั้งสิ้นนะครับก็สามารถเคลมได้นะครับ มีคำใหม่คำหนึ่งนะครับเราเรียกว่า Prime Mover นะครับจริงๆเราต้องการให้เป็นต้นกำลังนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นวิชาที่เกี่ยวกับต้นกำลังทั้งหลายนะครับเช่น power generator power plant นะครับเดี๋ยวจะมีซ้ำข้างล่างใช่ไหมครับ propulsion ในวิชาของพวกอากาศยานเรืออะไรพวกนี้ก็สามารถเคลมอยู่ใน prime mover ได้นะครับรวมทั้งอะไรที่เป็นต้นกำลังหมุนๆทั้งหลายนะครับในสมัยโบราณเราอาจจะมี เครื่องจักรผ่านมอเตอร์แล้วก็หมุนสายพานไปทั่ว หรือว่าเฟืองผ่านเฟืองสายพานโซ่ต่างๆไปทั่วโรงงานก็ถือว่าเป็นต้นกำลังเหมือนกันนะครับนะก็อาจจะปะปนอยู่ในวิชาต่างๆในวิชากลไกต่างๆนะครับนะก็สามารถเคลมได้นะครับไม่จำเป็นต้องเคลมเต็มวิชาด้วยนะครับเป็นส่วนของวิชาก็ได้นะครับนะถือว่ามีองค์ความรู้ครบนะครับแต่อย่าลืมว่าต้องครบนะครับ ก็ต้องมีนะครับวิชาเฉพาะส่วนที่2นะครับของวิศวะเครื่องกลก็จะเป็น ความร้อนความเย็นของไหลประยุกต์นะครับนะก็ต้องนำด้วย heat transfer นะครับนะแน่นอนบางสาขาหรือบางสถาบัน หรือคนที่ เป็นหลักสูตรทางด้าน Food Agriculture นะครับอาจจะ เน้นไปทาง Heat and Mass Transfer ก็ได้เหมือนกันนะครับเราก็เคลมได้นะครับขอให้มีส่วนที่ เป็น Heat Transfer ด้วยนะครับแน่นอนก็ วิชาถัดไปก็จะเป็นองค์ความรู้ถัดไปก็จะเป็น Air Condition กับ Refrig นะครับนะซึ่งรวมๆแล้วนะครับจริงๆของต่างประเทศมันมีเรื่องความร้อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะใช้คำว่า HVAC นะครับนะหรือท่านจะเขียนว่า HVAC in agricultural นะครับ HVAC in aircraft ในอากาศยานหรืออะไรก็ท่านเคลมได้หมดนะครับถ้าจะเป็นเรื่องความร้อนความเย็นนะครับถ้าท่านอยู่ในวงการหรือว่าหลักสูตรของท่านเป็นทางด้านอาหารนะครับท่านก็จะเคลมพวก frozen พวกอะไรก็อยู่ในกลุ่มนี้ได้ทั้งสิ้นนะครับหรือท่านมีหลักสูตรที่อยากจะ เคลมไปทางด้านบัณฑิตของท่านจะไปอยู่ทางด้านอุตสาหกรรมปรับอากาศ หรืออุตสาหกรรมเครื่องเย็นนะครับ ท่านก็ มีสามารถเน้นเรื่องพวกนี้ให้มีตัว 1 ตัว 2 ได้เหมือนกันนะครับ ชุดถัดไปนะครับ ก็จะเป็น power plant นะครับนะก็ตรงๆเลยนะครับ ก็จะเป็น ต้นกำลังที่เป็นโรงไฟฟ้านะครับ process ในโรงไฟฟ้าต่างๆนะครับ power system in อะไรต่างๆ เช่น power system in agriculture หรืออะไรพวกนี้นะครับนะก็ลงได้หมดนะครับ Thermal design นะครับนะองค์ความรู้ถัดไปนะครับ เราอยากจะให้เอาความรู้มาประยุกต์ ความรู้เรื่องความร้อนความเย็นมาประยุกต์รวมกันเป็นนะครับ Thermal Design System นะครับนะเราก็เคยมี วิชานี้อยู่นะครับ แต่เดิมเป็นวิชาเลือกตอนนี้เราก็อยากจะให้ประกอบกันเป็นระบบให้ได้นะครับนะก็ เลยกำหนดให้มีองค์ความรู้ในเรื่องนี้นะครับ ถึงจะไม่ใช่เป็นเต็มวิชา Thermal Design System Design ก็ได้นะครับ หรือว่าท่าน บางสถาบันอาจจะมีวิชา Thermo 2นะครับ ซึ่ง มีเนื้อหามากกว่า Thermo 1แล้วเป็นระบบ นะครับนะเช่นพวก combined cycle ต่างๆอะไรพวกนี้นั่นท่านก็สามารถเคลมใน Thermal Design System ได้นะครับนะกรณีนี้อาจจะไม่ต้องเคลมเต็มวิชาก็ได้นะครับ นะหรือว่า ทางด้านสาขาอื่นๆนะครับนะอาจจะเป็น เกษตรหรือ food นะครับนะก็อาจจะเป็น food thermal design นะครับ thermal system design เติม food ข้างหน้าหรือ agricultural ข้างหน้า ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับ แล้วก็เราก็สามารถเคลมในองค์ความรู้เรื่อง thermal system design ได้นะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ กลุ่มที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นระบบพลวัตและอัตโนมัตินะครับนะก็จะเป็นDynamic System นะครับ ซึ่งเราอาจจะปะปนกันอยู่ในวิชา Automatic Design Control นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับเรา ไม่สามารถใช้วิชาเดียวในการ ทำให้ครบองค์ความรู้ นะครับ ในเรื่องนี้ได้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันมันจะเป็นทางดิจิตอลแล้วนะครับนะก็อาจจะต้องมีการเพิ่มนะครับนะก็เริ่มต้นด้วยองค์ความรู้ทางด้าน Dynamic System ก็คือเอากลไกต่างๆ มารวมกันเป็นระบบที่เป็น Dynamic นะครับนะจะรวมอยู่ในแล้วก็เป็น Dynamic Control ด้วยนะครับ Control แบบมีการเคลื่อนไหวอะไรทำนองนี้นะครับ Automatic Control ยังอยู่ แต่ผมอยากจะให้เน้นไปทางระบบนะครับ แล้วก็เน้นไปทาง ดิจิตอลด้วยนะครับนะถ้าเป็นไปได้นะครับนะซึ่ง ก็จะมีเพิ่มถัดไปนะครับในเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับนะ Internet of Things หรือว่า AI นะครับนะก็เป็นปัญญาประดิษฐ์นะครับนะซึ่งเราคงทราบว่าปัจจุบันนี้เครื่องกลอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับคงจะต้องมีพวก digital control นะครับก็เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องมี ทางด้านดิจิตอลเทคโนโลยีนะครับ ทางด้าน AI นะครับและที่เกี่ยวกับเรามากๆก็คือ Machine นะครับ Machine Learning นะครับนะปัจจุบันเราไม่ได้ control ผ่าน โปรแกรม Logic Control เฉยๆแล้วนะครับนะเราสามารถ control แบบ ให้เป็น network ได้แล้วก็สามารถ control แบบ ที่เป็น Machine Design เครื่องจักรกลหรือว่าระบบต่างๆเนี่ยคุยกันเองได้อยู่แล้วนะครับนะทำนองนี้นะครับเพราะนั้นก็อาจจะต้องเพิ่มเรื่อง Machine Learning เข้าไปด้วยนะครับนะ robotic นะครับ robotic ผมไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นแขนกลจะต้องเป็นหุ่นยนต์ที่เป็นตัวนะครับเราหมายถึงพวก ระบบต่างๆที่เป็นระบบอัตโนมัติเคลื่อนที่โดยตนเองอะไรพวกนี้นะครับนะพวก smart device ต่างๆก็รวมอยู่ในนี้ด้วยนะครับ Vibration เหมือนเดิมนะครับเราก็คงต้องเป็นเรื่องส่วนหนึ่งของ Dynamic นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสั่นสะเทือนนะครับนะก็คงจะเคลมได้เหมือนเดิมนะครับ ในกลุ่มสุดท้ายนะครับก็จะเป็นกลุ่มระบบทางกลอื่นๆนะครับเรายังขาดเรื่อง ที่ไม่ได้อยู่ใน งานของเรานะครับที่เป็น ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ครับคือไม่ได้เป็นหมวดนะครับวิชานะครับนะต่างๆซึ่งเป็นเรื่องสมัยใหม่นะครับอย่างเช่นเรื่องพลังงานนะครับก็อาจจะมีการเติมเข้าไปนะครับนะในเรื่องการจัดการพลังงานซึ่งใน competency ของเครื่องกลนี้มีอยู่นะครับนะ จะเป็น เคลมอยู่ใน power plant เคลมอยู่ใน thermal system design ก็ได้นะครับนะซึ่งปัจจุบันก็จะมีเรื่องการจัดการพลังงานมีเรื่อง alternative energy นะมีทางด้าน renewable energy ด้วยนะครับสำหรับการจัดการกับทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับเราก็คงจะต้องปนกันอยู่ในวิชาใดวิชาหนึ่งนะครับนะท่านอาจจะเคลมในวิชาโปรเจกต์หรือไม่จำเป็นจะต้องมีวิชาเศรษฐศาสตร์จริงๆเลยก็ได้นะครับเคลมอยู่ในวิชาต่างๆมีส่วนอยู่ใน การจัดการหรือมีส่วนอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับ การวิเคราะห์ทางเลือกนะครับทำนองนี้นะครับ ในกลุ่มนี้ยังมี competency ที่ เครื่องกลดูแลอีกก็คือเรื่องดับเพลิงกับเรื่อง fire protection นะครับ นะก็คงจะต้องเติมวิชานะครับนะเข้าไปนะครับหรือท่านอาจจะเคลมไว้ใน การปรับและระบายอากาศระบายอากาศก็จะมีเรื่อง การดูดควันอะไรพวกนี้หรือว่า บันไดหนีไฟที่จะเป็น compressor compress light อยู่ในนั้นนะครับก็ สามารถเคลมได้นะครับนะไม่จำเป็นต้องเป็นวิชาก็ได้นะครับแต่คงจะต้องมีหรือจะปนอยู่ในเรื่องปั๊มน้ำปั๊มดับเพลิงอะไรพวกนี้นะครับนะก็ สามารถนะครับนะหรืออยู่ในแลบก็ยังได้เลยนะครับนะทำนองนี้นะครับนะแล้วแต่ท่านจะเคลม นะครับในหมวดสุดท้ายและองค์ความรู้สุดท้ายซึ่งเราเติมไว้ตั้งแต่ ระเบียบ 58 แล้วนะครับในเรื่อง Computer Aided Engineering นะครับ อนุกรรมการอยากจะให้มี การใช้โปรแกรมสำเร็จรูปมืออาชีพนะครับซึ่งปัจจุบันเราก็แก้ปัญหาบัณฑิตของเรานะครับที่ ออกไปทำงานแล้วนะครับผู้ประกอบการบอกว่า จะต้องไป training โปรแกรมใหม่ๆหรือเทคโนโลยีใหม่ๆเพราะฉะนั้นเราก็ขออนุญาตนำมาสอน เด็กของเราซะเลยเพราะว่าเวลาจบเข้าไปผู้ประกอบการจะได้บอกโอเคใช้ได้เลยนะครับเช่นท่านไปอยู่บัณฑิตของเราไปอยู่ใน วงการอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับนั่นก็จะมีโปรแกรมสำเร็จรูปทางด้านชิ้นส่วนยานยนต์อะไรพวกนี้อยู่ด้วยนะครับท่านไปอยู่ใน process ของทางด้าน เปโตรเคมนะครับท่านก็จะอาจจะต้องมี pressure vessel มีอะไรพวกนี้ซึ่งมีโปรแกรมออกแบบอยู่นะครับทำนองนี้ครับเราก็ปรารถนาจะให้ใช้โปรแกรมสำเร็จรูปที่เขาใช้ในวงการอุตสาหกรรมจริงๆเลยนะครับเอามาสอนก่อนเลยนะครับเราก็เลยเติมคำว่าไอ้ Computer Aided Engineering เข้าไปเป็นองค์ความรู้อันหนึ่ง นะครับก็ คงจะเป็นส่วนสุดท้ายนะครับนะและเป็นกลุ่มสุดท้ายของทางด้านเครื่องกลนะครับ